สวัสดีครับ พบกับครูผู้ช่วยวันธรรมดาชาวนาวันหยุดกับครูนพพลวิบูลย์วงศ์นะครับ วันนี้จะมาเฉลยข้อสอบนะครับ ที่ติดค้างไว้ตั้งแต่วันไหนก็ไม่รู้นะครับ ตั้งแต่วัน 2 วันที่แล้วเนาะนะครับเหลือเวลาอีกประมาณ 20 วันนะครับ ก็จะสอบแล้วนะครับ อ่านหนังสือกันหรือยังนะครับข้อ 1 นะครับ ข้อใดเป็นโดเมนระดับที่ 3 ของโดเมนนี้เนาะ https www.nopphon.in.th นะครับ เว็บนี้ไม่มีจริงนะครับ อันนี้ทดสอบทดลองเฉยๆนะครับ โดเมนระดับที่ 3 นะครับ นับจากไหนครับ ระดับของโดเมนนับจากข้างหลังมาข้างหน้านะครับ อันนี้คือโดเมนระดับ top นะ top level domain อันนี้ระดับที่ 2 อันนี้ระดับที่ 3 นะครับ ดังนั้นโดเมนระดับที่ 3 ก็คือนพพลนั่นเองนะครับ เวลานับโดเมนนับระดับของโดเมนนะ นับจากหลังมาหน้านะครับสนใจเอกสารไหมนะครับ อันนี้เป็น 299 แล้วนะ มีวิธีการคำนวณรวมในนี้นะครับ ลดแลกแจกแถมนะครับ 300 กว่าบาท เหลือ 299 เท่านั้นนะครับ ก็ฝากด้วยนะครับ ติวยังทันนะครับ ยังทันสบายเลยนะครับ ประมาณ 3 วันเท่านั้นนะครับต่อไปนะครับ ข้อ 2 นะครับ ข้อใดถือเป็นการถ่ายโอนข้อมูลผ่าน FTP Protocol นะครับ FTP คือ File Transfer Protocol เนาะกอไก่นะครับ ดาวน์โหลดหนังสือ e-book ที่ซื้อจากเว็บไซต์นะขอไข่อัปโหลดไฟล์ขึ้นไปไว้ใน Google Drive นะครับคอควายนะครับ อัปโหลดเว็บไซต์ขึ้น Hosting และงองูเซฟรูปภาพความทรงจำจากโซเชียลมีเดียนะครับFTP ก็คือ File Transfer Protocol นะครับ File Transfer Protocol เนี่ยนะครับ ผมจะบอกให้มันมี 2 ฝั่งนะครับ มีฝั่ง Client กับฝั่ง Server นะต้องมีองค์ประกอบตรงนี้เท่านั้น อะไรที่มีองค์ประกอบนี้ครับไอ้ที่เว็บไซต์นั่นเองนะครับ คือการอัปโหลดเว็บไซต์ขึ้น Hosting นะครับข้อนี้ตอบคอควายนะครับที่มี FTP Server นะครับ แล้วก็เราเป็น FTP Client นะครับ โดยใช้โปรแกรมที่เราฮิตๆก็คือ FileZilla นะครับ ในการอัปโหลดขึ้นนะครับ อัปโหลดเว็บไซต์ขึ้นไปบน Hosting นะครับ ส่วน e-book ที่ดาวน์โหลดจากเว็บไซต์มาเนี่ยใช้ HTTP นะ การดาวน์โหลดทั่วไปใช้ HTTP ทั้งหมดเลย หรือการอัปโหลดไฟล์ระหว่างเซิร์ฟเวอร์ การสำรองไฟล์ระหว่างเซิร์ฟเวอร์สู่เซิร์ฟเวอร์นะครับสำรองข้อมูลนะครับ ก็จะใช้ FTP Server นะครับ FTP จะใช้ก็ต่อเมื่อ ต้องการอัปโหลดไฟล์ที่มีขนาดใหญ่ใหญ่ไม่พอแล้วก็เยอะด้วยนะครับ ส่วน HTTP นะครับ HTTPS เนี่ยนะครับ ก็อัปโหลดดาวน์โหลดไฟล์ทั่วไปนะครับ ใน Google Drive ในโซเชียลมีเดียทั่วไปนะครับ ดังนั้นข้อนี้ตอบคอควายเนาะ สุดท้ายนะครับ ข้อที่3นะครับ โปรโตคอลที่จะมาแทนที่ FTP ในการรับส่งไฟล์ เพื่อส่งเสริมความปลอดภัยให้มีมากขึ้นนะครับ ด้วยการเข้ารหัสข้อมูลหรือ encryption เราเรียกว่าโปรโตคอลใดนะครับ โปรโตคอลที่จะมาแทน FTP คือโปรโตคอล SFTP นะครับ ข้อนี้ตอบขอไข่นะครับ HTTPS นะครับมาแทน HTTP นะครับ มี S แล้วมันจะเป็นคล้ายๆกับจะปลอดภัยขึ้นเนาะ S ย่อมาจากอะไรครับ Secure Security นะครับ SMTP นะมี S แต่ไม่เกี่ยวนะครับ SMTP นี้ส่งอีเมล โปรโตคอลอีเมลนะครับ ส่วน STP นะอันนี้เป็นสายนะครับ สายแลนที่มีอะไรครับ ที่มีตัวป้องกัน shield นะครับ STP คือสาย Ethernet นะครับ ไม่เกี่ยวเลยนะครับ ดังนั้นเห็นตัว S ก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะปลอดภัยซะทุกอันนะครับ โอเค ถ้าเกิดใครชอบนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ครูนพพลด้วยนะครับกำลังใจที่ดีที่สุดเหมือนเดิมนะครับ มาซื้อชีตกันนะครับ ตอนนี้ไส้แห้งมาก <laughs> นะครับ มาซื้อชีตกันนะครับ แล้วก็เอาไปอ่านกันนะครับ ใครไม่เข้าใจอะไรยังไงก็ทักแชทมา ทักข้อความมานะครับ ผมก็จะอัดคลิปติวให้เหมือนเดิมนะครับ ราคาถูกเนาะ299 นะ ได้10ชีตเลยนะ ได้ 10 ไฟล์นะครับ ส่วนข้อสอบเนี่ยเดี๋ยวกำลังจะอัพขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าอาจารย์ไม่เข้าใจอะไรยังไง ทักแชทได้เลยนะครับ ถ้าเกิดผมรับรองเลยนะ ถ้าเกิด 10 ชีตเนี่ยนะ อาจารย์อ่านแล้วเข้าใจนะ อ่านเข้าใจทะลุปรุโปร่งแล้วนะครับ รับรองว่าไปทำข้อสอบนะ ยังไงก็สอบติดนะ นั่งยิ้มในห้องสอบได้เลยนะครับ ข้อสอบที่เราจะทำไม่ได้คือข้อสอบความรู้รอบตัวคอมพิวเตอร์นะครับ ที่ถ้าเกิดใครไม่อ่านหนังสือ ใครไม่ติดตามข่าวสารเนี่ยจะทำไม่ได้นะครับ เรื่องความรู้รอบตัวเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ บางทีมันก็ออกคีย์ลัดมาอย่างเงี้ย เราก็จะไปจำคีย์ลัดได้อะไรทุกอย่างนะครับ ดังนั้นมันก็จะออกอะไรที่มันเหนือความคาดหมายมาบ้างนะครับ แต่เชื่อว่าถ้าเกิดอ่านชีตนี้แล้วนะครับ จะช่วยเหลืออาจารย์ได้เยอะมากๆนะครับ เพราะว่าชีตเนี้ยผมทำมาเอาข้อสอบปีก่อนๆนะครับ มานั่ง list เลยนะครับ ว่ามันออกอะไรเรื่องอะไรบ้างนะครับ มันออกอยู่ประมาณ 12-13 เรื่องนะครับเหลืออีก 2-3 เรื่องที่ผมยังทำไม่เสร็จนะครับ เดี๋ยวก็จะทยอยทำให้นะครับสำหรับนี้ครูผู้ช่วยวันธรรมดาชาวนาวันหยุดสวัสดีครับ